วันนี้นะครับเราก็จะมาลองเล่น eFootball แบบฝนตกกันนะทุกคนนะว่าในมุมมองการดูตอนเราเล่นเนี่ยมันจะดูเป็นยังไงบ้างครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่อัพคลิปนี้ลงมาเนี่ยไม่ได้เป็นทางการตอนเกมอัปเดตเสร็จแล้วนะอันนี้เป็นการตัดต่อเพิ่มเข้ามานะครับว่าก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าจะออกมาแบบตอนที่เราดูรู้สึกยังไงนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเกมกดแรงนะเอามาฝากกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับไป ใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมาก เพจผู้ติดตาม 1.8 แสนขึ้นไป ใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะ ก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคน ก็คุ้มนะครับ เวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop
Claramente
เฮ้ยอะไรเพิ่งเริ่มเกมมากดหยุดเฉยเนี่ย ข้าจะเปลี่ยนแผนอะไรหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ย หลังห้าเฉย <laughs> โอ้เจอหน้าคู่นะครับ กดหลังห้ามาเฉยเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวมาเจอกัน มาครับนะ <laughs> เมื่อกี้ก็ไปเจอหลังห้ามานะ ปรับนึกว่าปรับไอ้เทคติกประกบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เปลี่ยนแผนนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราสะบัดม่วงไป จะมามูเซล่ายัดหน้ามาโอ้ยเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวเอาดันบอลใส่เลยนะครับ <laughs> ดันบอลใส่เลย ดันใส่เอาฟรีคิกนะทุกคนนะนี่ เฮ้ย อยากยิงว่ะทุกคน ผมอยากลองยิงดูอะนะ ไปเฮ้ยเส้นสวยนะเรียบร้อย ออกครับ <laughs> เอ้ย ไปขึ้นหน้าไปก่อน เอาไกลจุดอันตรายครับ ทำชิ่งไป double touch ยิงม่วงๆเรียบร้อยไม่เข้าครับโว้ยอะไรวะ ไม่เข้าเฉยตอนแรกนึกว่าจะชนคานแล้วเด้งเข้านะทุกคน ไม่ได้นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวตกมาอย่างนี้ก็ยิงสวนครับไปยิงครึ่งสนามไอ้ไงโอ้โหไม่เข้าซ้ำทันไหมไม่ทันครับโอ้โหน่าเสียดายนะ จังหวะประตูแบบเวอร์เวอร์อะไรเงี้ยน่ายิงซ้ำจัดนะทุกคน อุ้ยแมวร้องนะครับ double โอ้ยติดวนก่อน โอ้ยเสียหลักจ่ายขึ้นมาก่อนนะครับใจเย็นนะ หน้ากรอบนะครับคนที่ลกควรเป็นทีมตรงข้ามไม่ใช่เรานะตอกส้นโอ้ยไม่ถึงเฮ้ยเอ้ามาได้ไงครับ <laughs> มันมาได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ บอลทะลุไปเฉยเลยทุกคน ได้ประตูแรกมาแล้วนะครับทุกคนนะ <laughs> โคตรงง อะไรก็ไม่รู้นะอยู่ๆตอกไปเหมือนจะไม่ผ่านนะทุกคนนะบอลลอกขาไอ้กองหลังเขาทะลุมาถึงลูมินิเก้เฉย ได้สกอร์เลยนะครับ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด อายักขึ้นหน้าไปฮะ มูเชล่าเออติด
Pudieron plasmarlo
อ้าวฟอเรนเวียต ไอโดนี่ช้านี่ไง จังหวะหักหลบคือ speed แบบตกจัดอะทุกคนนะโดผมไม่ชอบตรงนี้แหละมันไปกับบอลนั้นไม่ดีแล้วก็ไม่เร็วด้วยนะครับเล่นยากไปหน่อย แต่ไม่แน่นะทุกคนนะ meta ภาคหน้าเนี่ย เวอร์ชันหน้าเนี่ยอาจจะ เป็น meta ของพวกกองหลังสายแข็งแกร่งนะมีใครคิดเหมือนกันบ้างครับก็คอมเมนต์มาได้นะพวกแบบชิลูฟาเนตโตรอยโรนัลโดหรือว่า ตัวที่มันแข็งๆอย่างฮาแลนด์อะไรเงี้ย เราแบบเล่นจังหวะหน้ากรอบใช่ปะเราจ่ายบอลยัดให้อ่ะแล้วเราแบบไม่ต้องเล่นแบบทำชิ่งหรืออะไรอ่ะได้บอลแล้วเราก็พักบอลไว้แล้วเราก็รอเข้ามาแย่งบอลแล้วเราก็พิงหลังบังบอลน่ะแล้วก็ออกซ้ายออกขวาม้วนตัวไปยิงอะไรเงี้ยเล่นเหมือนสมัยภาคเปสภาคเก่าๆอะไรเงี้ยนะครับทุกคนนะน่าจะตอบโจทย์นะครับภาคหน้านะสำหรับใครที่ชอบเล่นกองหน้าสายแบบตัวช้าๆแต่แบบยิงคมแข็งแกร่งอะไรเงี้ยภาคหน้าผมว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะแล้วก็ดูเหมือนจะมีมิติการเล่นแบบเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนก็สังเกตได้ชัดๆเลยก็ภาคนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีใครเล่นเลยนะพวกแบบ ฮาแลนด์หรือว่าฟานิสเตอรอยหรือแบบนักเตะตัวที่มันวิ่งช้าๆอะไรเงี้ย ก็จะเห็นกันเป็นแบบเล่นตัวเร็วๆเนาะแบบหน้าคู่เป้โอเว่นลุมอะไรเงี้ยนักเตะแทบทุกคนเลยกดเจอใน rank จะเป็นตัวที่วิ่งเร็วทั้งนั้นเลยนะครับพวกเลวงเลวานเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ แต่ภาคหน้าหรือ patch หน้านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าค่า Physical Contact มีการ buff ขึ้นมานะ
La colocó bárbaro,
ก็แข็งขึ้นนะ แข็งแกร่งแน่นมากขึ้นนะครับ
bárbaro, bien lejos del arquero, como tiene que ser.
ก็อาจจะตอบ โจทย์นะครับใครหลายๆคนเนาะ
No sé si la quiso tirar al piso, quién lo sabe.
ก็ใครที่ชอบแบบนั้นหรือยังไง
Pero de todas maneras fue un gran gol.
คิดเห็นยังไงก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับ ตัดได้ครับเปโล มูเชล่าจ่ายมากองหน้า double touch
Si mantienen este
ยิงติดครับ โอ้เสียดายว่ะ
que sufren sobresaltos.
นิดเดียวเฮ้ยปิดสไลด์เฉยอะไรวะ อ๋อชิบหายแล้ว สวยอันนี้เราวิ่งดักเลยทุกคนนะเซนบอลครับดาวนะเขาอาจจะแทงไงเพราะว่ามันตรงที่เขาได้บอลมันประกบไปหมดแล้วแล้วมันก็เหลือโดตัวเดียวนะ โอเคครึ่งแรกก็2-0นะครับ
Tiene dos caminos de cara al segundo tiempo.
เดี๋ยวเรา เอาตัวจี๊ดลงมานะทุกคน
Tratar de ampliar la diferencia y cerrar el partido cuanto antes
ยังก่อนแล้วกัน
o defender el resultado jugando con la desesperación del rival.
รู้สึกว่ายัง เล่นได้อยู่นะโอเค ลุยกันต่อครับ
Las dos opciones.
มา ทีเด็ดลูกเขี่ย vefooL บนโล่งๆปาดไปถึงไหมโอ้โหเขาตาไม่ไวว่ะ ไม่หลุดนะฮะ เฮ้ยเอาเมสซี่สกัดได้เฉยนะครับ double touch จ่ายอ้าวหลุดเฉยมามูเชล่า ชิปบอลมงเอาไม่ถึงเฮ้ย มันเข้าได้ไงวะนะเอาประตูนอนตายเลยเอาอะไรวะทุกคนมูเชล่าชิปบอลนะแต่มันชิปไม่ถึงนะกองหลังก็เลยแบบเหมือนจะกด
Muy desalentador hacer un gol en tu propio arco.
เคลียร์ บอลมั้งเมื่อกี้ เตะ เข้าหัวเพื่อน
Cuando mucho te cuesta hacerlo enfrente.
สะท้อนเข้าประตูนะครับสเต็ปการทำชิ่งกองหลังนะอย่างตึงนะตรงค่ะ อะไรวะเข้าประตูตัวเองเฉยแบบงงๆนะเป็นผมแบบมีร้อนอะนะฮะ วนไปก่อนชิ่งหลุดเรียบร้อยครับ โอ้ยไม่ถึงเฮ้ย ได้อยู่ทุกคนนี่ไง หักเข้าเหลี่ยมซ้ายปั่นเรียบร้อยครับ 4-0 นะยิงเยอะจัดเลยทุกคนเกมนี้4-0นะก็เป็นเกมสุดท้ายที่ผมได้กดใน rank ซีซั่นนี้ด้วยนะทุกคน จาก rank อ้าวจาก rank หลุดครับนี่ครับมาแล้ว ปั่นโอ้ยสัตว์เอ้ยกูคิดช้าจังหวะ เฮ้ยเสียดายอ่ะ
¡Estupendo remate!
จากแรง 1,990 อ่ะทุก
Cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer.
คนซีซั่นเนี้ยไปกดวันสุดท้าย
Apuntó al arco y lo vio con calma y lida.
มั้งกะจะเอาขึ้น 2,000 ไง ไปแพ้ 2-3 เกมมั้งแพ้ถี่เกินเนี่ย
Hacer con el arquero, fue una definición brillante.
ผมกลับมาอยู่ 1,900 กว่า 1,900 1,800 อ่ะลด
Ya se puede decir,
โคตรเยอะนะครับ
creo que el partido está recontra liquidado.
ก็ เป้าหมายซีซั่นนี้ก็
Son muy superiores en este tramo del partido.
ล้มเหลวนะ
Si aprovechan este momento,
ก็ว่าจะเอา top 100 top 50 ก็ไม่สำเร็จครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับยิงไป5เฮ้ย
¡Que explote la garganta, que explote el corazón!
อ้าว เปลี่ยนทีมไม่ใช่เปลี่ยน ครับกดยอมแพ้นะ
¡El autor de un golazo!
โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะไหนใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบฝนตกสภาพอากาศนะฝนตกหิมะตกในภาคหน้าแพทหน้าก็รู้สึกยังไงชอบกันไหมก็เม้นบอกกันได้นะครับ
No te voy a pedir que arriesgues un resultado, Diego. ¡Le pegó al arco! ¡Cuidado! ¡Mbappé! ¡Golazo al hueco!
No fue el mejor de los pases, pero es una excelente manera de romper a la defensa por el medio.
Esa está mal parada. Toca y toca el equipo. ¡Qué bárbaro! Otra vez firme la defensa. Hoy Messi, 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 Messi. Ya se puede decir. Creo que el partido está recontra liquidado.
Son muy superiores en este tramo del partido. Si aprovechan este momento, pueden seguir lastimando al rival.
¡Gol, gol, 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 gol! Rummenigge la juega hacia adelante. Mbappé. Mbappé. 5, 4, 3, 2, 1. Mbappé. Golazo, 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 golazo.